ในผืนป่าทั่วๆไปหรือไม่กับบางสถานที่ล้วนแต่มีอาถรรพ์ความลึกลับซ่อนอยู่ด้วยโดยที่อาจจะไม่มีใครสัมผัสได้ด้วยกายเนื้อธรรมดาอย่างเราๆหากแต่เป็นพระผู้บำเพ็ญเพียรภาวนามาอย่างยิ่งยวดจนมีญาณสมาธิในขั้นสูงถึงจะสัมผัสรับรู้ได้แต่อาถรรพ์บางอย่างผู้คนธรรมดาทั่วๆไปก็อาจจะเข้าไปสัมผัสได้ด้วยตัวเองจนกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจจะลืมเลือน หรือบางคนก็อาจจะหายสาบสูญไปเลยก็ได้เช่นกันผืนป่าที่เกิดเรื่องเป็นเพียงแค่ผืนป่าที่ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลอะไรมากนักเนื่องจากว่ามันถูกตัดถางมาเป็นพื้นที่ทำกินไปมากมาย ช่วงสมัยที่กำลังมีการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ๆในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านเกิดของข้าพเจ้าเองแต่กระนั้นก็ยังถือได้ว่ายังเป็นถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญอยู่มากในสมัยนั้นเพราะการเดินทางสัญจรยังคงมีเพียงแค่เกวียนเท่านั้นจากการใช้แรงวัวแรงควายผืนป่าที่เหลือแต่ส่วนที่เป็นเนินเขาและดงไม้ที่สูงใหญ่หนาทึบได้ถูกอนุรักษ์เอาไว้พูดอีกทีก็คือกลายเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้หรือพื้นที่หลวงไปนั่นเอง เพื่อให้เป็นป่าชุมชนในละแวกสองอำเภอติดกัน ได้ใช้สอยและดูแลหากินร่วมกันจากประโยชน์ของผืนป่าที่เหลือที่ยังมีทั้งพืชผักสมุนไพรเห็ดนานาชนิดที่หากินได้ไม่ต้องไปซื้อหาสัตว์ป่าขนาดใหญ่ๆนั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันได้หายสาบสูญไปจนหมดแล้วเหลือเพียงแค่สัตว์ป่าขนาดเล็กอย่างพวกลิงค่างอยู่ไม่มากนักแต่นอกจากจะหาของป่ามาเป็นอาหารแล้วก็ยังมีนกหนูสัตว์เล็กให้ดักมากินเป็นอาหารได้อย่างไม่หมดสิ้น เพราะผู้คนในสมัยนั้นยังมีไม่ได้มากมายเหมือนกับสมัยนี้เป็นเพียงแค่เขตหมู่บ้านที่เป็นบ้านเรือนอยู่ห่างๆกันออกไปพอสมควร ผืนป่าแห่งนี้ตั้งแต่สมัยโบราณน่าจะเคยมีคนอยู่อาศัยมาก่อนเพราะในป่านั้นมีการพบเห็นเศษซากเครื่องปั้นดินเผากระจัดกระจายอยู่ในหลายๆพื้นที่รวมทั้งก้อนอิฐแดงอิฐเผาและหินศิลาแลงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นยุคสมัยไหนหรือว่าล่มสลายไปด้วยเหตุใด และไม่รู้ว่ามันเสื่อมโทรมลงไปนั้นด้วยความอาถรรพ์อะไรหรือไม่เพราะจากการดูน่าจะมีการดำรงอยู่ได้ไม่นานเมืองก็ถูกปล่อยล้างทิ้งไปเสียดื้อๆจนเหลือแต่เศษซากกองอิฐที่พังทลายกระจายอยู่ในป่าแต่เมื่อมีการเข้าไปตั้งรกรากกันขึ้นมาใหม่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หรือมีเหตุการณ์อาถรรพ์อะไรให้พบเจอกับชาวบ้านในสมัยนั้น จนมารุ่นปู่ของข้าพเจ้ากับครอบครัวได้ย้ายมาอาศัยอยู่ใหม่ๆตอนนั้นปู่ยังเป็นหนุ่มและครอบครัวก็มีอาชีพเป็นพรานมาแต่ก่อนแล้วแต่ก็ได้เลิกลาจากการล่าสัตว์ใหญ่ๆมาหลายปีตั้งแต่ที่อยู่ในบ้านเกิดของแกหันมาทำไร่ทำนาเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป พื้นที่นี้ตอนนั้นก็เข้ามาถากถางกันเองทั้งหมดเพื่อใช้ทำการเกษตรไร่นาเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ว่างๆก็เข้าไปหายิงนกยิงหนูตามประสากับเพื่อนๆและพวกชาวบ้านในละแวกเดียวกันเรื่อยมาจนผ่านไปหลายปีก็ได้มาอยู่กินกับย่าถึงได้เริ่มมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทั้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากที่มีชาวบ้านบางส่วนเข้าไปรื้อเอาก้อนหินศิลาแลงในป่าที่พังทลายกองอยู่บริเวณนั้นออกจากที่เดิมแม้จะไม่ได้นำเอาไปทำอะไรแต่ก็มีการเคลื่อนย้ายชาวบ้านพวกนั้นก็คงจะเอาไปทำเป็นที่พักรองพื้นในยามที่อยู่ในป่าจู่ๆหนึ่งในชาวบ้านก็หายตัวไปเสียเฉยๆร้องเรียกตามหากันอยู่นานก็ไม่มีใครพบเห็นทั้งที่ผืนป่าก็ไม่ได้รกชัดอะไรมากมายชาวบ้านที่เหลือก็พากันเดินหากันจนปุไปหมดจนคิดว่าคงจะหนีกลับไปที่หมู่บ้านก่อนแล้วก็เลยพากันกลับแต่เมื่อมาถึงหมู่บ้านก็ไม่พบเจอกับคนที่หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าหายตัวไปไหน ไม่กี่วันชาวบ้านที่พากันเข้าไปในบริเวณป่าแถบนั้นก็ได้หายตัวไปอีกคน จนสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะแต่ไหนแต่ไรไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาก่อน ผ่านไปหลายวันคนที่หายตัวไปคนแรกก็กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถามไถ่กันถึงได้รู้ว่าเดินออกไปฉี่อยู่ใกล้ๆนั่นเองเพียงแค่เดี๋ยวเดียวพอกลับมาที่เดิมก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นแล้วก็เลยเดินกลับมาที่หมู่บ้านคำพูดนั้นก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านยิ่งพากันงงเข้าไปใหญ่เพราะชาวบ้านคนนั้นหายตัวไปตั้งหลายวันแต่กลับมาบอกว่าเป็นเวลาเดี๋ยวเดียวแต่ชาวบ้านคนที่สองที่หายตัวไปนั้นไม่ได้กลับมาอีกเลยจนเวลาผ่านไปร่วมเดือนก็ไม่มีวี่แววอะไรแม้แต่น้อยจนมีชาวบ้านในละแวกนั้นเริ่มหายไปอีกคนในป่าบริเวณเดียวกันนั่นเองข่าวการหายตัวไปของชาวบ้านเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในสมัยนั้นแต่ชาวบ้านคนอื่นๆก็ยังเข้าไปหาของป่าหายิงนกยิงหนูกันเหมือนปกติ รวมทั้งปู่ของข้าพเจ้าด้วยเพราะไม่มีใครเชื่อว่ามันมีอาถรรพ์อะไร ต่างก็พากันคิดว่าคนที่กลับมาและคนที่หายไปทั้งหมดน่าจะไปเที่ยวหรือไม่ก็ไปทำอะไรที่ไหนซะมากกว่าแต่ไม่กล้าบอกอีกฝั่งผืนป่าที่เป็นคนละอำเภอกันมีความเจริญที่มากกว่าพื้นเพที่ตนเองอาศัยอยู่อาจจะพากันข้ามไปที่ฝั่งนั้นก็เป็นได้แต่คนที่หายตัวไปหลังๆก็ไม่ได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยจนปู่และเพื่อนอีกสองคนได้พากันเข้าไปหายิงหนูยิงพังพรผ่านไปใกล้กับผืนป่าบริเวณนั้น ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดปกติพากันเดินหาสัตว์ป่าที่ต้องการจะยิงอยู่นานก็ไม่พบอะไร จนรู้สึกว่าใกล้เวลาบ่ายมากแล้วแม้ไม่ได้อะไรติดมือก็คงต้องพากันกลับก็เลยพากันมุ่งหน้าออกจากป่าบริเวณนั้นทันทีแต่ยิ่งเดินก็ยิ่งหาหมู่บ้านไม่เจอผืนป่าที่คุ้นเคยกันกลับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจากที่ไม่เคยพบเห็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่ก็เจออยู่ในป่าแถบนั้นแต่กลับพากันรู้สึกกลัวมากกว่าที่จะดีใจที่ต่างก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่แม้จะมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่ให้ล่าเพื่อนของปู่ชื่อว่าทิดพรนั้นรู้สึกกลัวมากกว่าใครจนออกอาการ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้กลับออกไปเจอหน้าลูกเมียอีกส่วนปู่กับทิดคำยังมีสติดีอยู่เพราะว่าเคยเจอสัตว์ป่าขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อนแล้วสมัยที่อยู่บ้านเกิดของตนเองก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าทิดพรนั้นไม่เคยมีประสบการณ์เข้าป่าเจอกับสัตว์ป่าขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อนก็เลยเหมือนว่าจะกลายเป็นคนหลอนๆหวาดกลัวไปเลยพากันเดินหาทางกลับเข้าหมู่บ้านอยู่นานจนใกล้จะค่ำในที่สุดก็เลยต้องตัดสินใจรีบหาที่มัดห้างขึ้นซะก่อนเพื่อจะได้หนีอันตรายจากสัตว์ป่าพวกนั้นเพราะว่ามันอาจจะมีเสือมีช้างด้วยก็เป็นได้ แต่ระหว่างนั้นทิดพรกลับมีอาการหวาดกลัวหนักจนคลุ้มคลั่ง วิ่งหายไปจนปู่กับทิดคำตามไม่เจอสุดท้ายก็เลยต้องปล่อยไปแล้วก็รีบพากันหาที่มัดห้างขึ้นจนเสร็จเรียบร้อยอยู่บนนั่งห้างก็พากันนั่งคุยไปเรื่อยเปื่อยโดยที่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องป่าและสัตว์ป่านั้นทั้งคู่ไม่ได้กลัวแต่กลัวว่ามันจะเกิดจากอาถรรพ์อะไรบางอย่างเท่านั้น และก็ไม่ได้สนใจที่จะห่วงทิดพรด้วยเพราะต่างคนต่างก็ต้องหาทางเอาตัวรอดออกไปจากป่าที่ว่านั้นให้ได้ซะก่อนเพราะเรื่องที่ชาวบ้านหายตัวไปก็คงจะเข้ามาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ส่วนคนที่รอดออกไปได้นั้นถือว่าโชคดีที่ยังไม่ทันจะได้เจอกับอะไรแบบนี้คืนนั้นทั้งปู่และทิดคำ ไม่ได้พากันหลับนอนเลยทีเดียวปืนคู่กายกับกระสุนปืนเตรียมพร้อมหากว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะต่างก็รู้ถึงอันตรายจากสัตว์ป่าพวกนี้ดี ยิ่งพอเกิดเรื่องอาถรรพ์แบบนี้ขึ้นมาด้วยก็ยิ่งพากันให้คิดถึงป่าลับแลหรือเมืองลับแลขึ้นมาที่เคยได้ยินกันมาจากผู้เฒ่าผู้แก่หรือปู่ย่าตายายของตนเอง นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนถึงรุ่งเช้า นอกจากควายป่ากระทิงและพวกเก้งกวางที่เห็นแล้วก็พบเห็นเสือลายพาดกร ที่มันเดินป้วนเปี้ยนอยู่ไม่ไกลจากนั่งห้างของทั้งคู่มากนักนั่งมองมันหาจ้องจะไล่เหยื่ออยู่ครู่ใหญ่ๆก็ดูเหมือนว่าไอ้เสือลายพาดกรนั่นมันจะล่าเหยื่อไม่เป็นผิดปกติจากสัญชาตญาณของสัตว์ป่านักล่าไปมากเห็นมันวิ่งกระโจนตะครุบเหยื่ออยู่นานจนสุดท้ายก็ไม่ได้เหยื่อแม้แต่ตัวเดียวแถมยังทำท่าทางหอบหายใจเฮือกหากด้วยความเหนื่อยล้าซึ่งลักษณะร่างกายของมันก็ผอมโซเหมือนจะอดอยากทั้งที่ก็น่าจะเป็นเสือหนุ่มแต่ทั้งสองก็ไม่ประมาทอย่างเด็ดขาด ลงจากนั่งห้างได้ก็ลอบย่องหนีออกไปให้พ้นจากบริเวณนั้นโดยเร็วที่สุดเพื่อหาทางที่จะกลับออกไปจากป่านี่ให้ได้ ออกจากเสือลายพาดกรนั่นมาได้ก็มาเจอเข้ากับชาวบ้านที่หายตัวไปก่อนหน้านั้นนานร่วม2 เดือนชื่อว่าตาเชียน แต่เมื่อมาเจอกันตาเชียนแกกลับจำปู่กับทิดคำไม่ได้แถมยังทำหน้าถมึงตึงตาเขียวเข้าใส่เหมือนว่าโกรธแค้นทั้งคู่มานานจนเห็นท่าไม่ดีเพราะว่ามันแปลกตั้งแต่ที่ทั้งคู่เจอมาแล้วก็เลยรีบพากันผละออกมาจากที่นั่นเตรียมจะวิ่งหนีไปทางอื่นแต่จู่ๆร่างที่ผอมโซไม่ต่างกับไอ้ลายที่เห็นก่อนหน้านั้นของตาเชียน ก็พุ่งกระโจนเข้าใส่เอาเสียดื้อๆแต่ว่าร่างที่เห็นนั่นกลับกลายเป็นไอ้ลายพาดกรไปแล้วไม่ใช่เป็นร่างของตาเชียนร่างเดิมปืนในมือของปู่กับทิดคำนั้นพร้อมที่จะป้องกันตัวอยู่แล้วก็ระเบิดโป้งออกไปแทบจะพร้อมๆกันกระสุนทั้งสองนัดพุ่งเข้าไปที่หัวไอ้ลายนั่นอย่างแม่นยำจนมันฟุบขาดใจตายคาที่จมกองเลือดอยู่แบบนั้นร่างของมันก็ค่อยๆกลับคืนมาเป็นร่างของตาเชียนอีกครั้ง ทั้งปู่กับทิดคำต่างก็พากันรีบหนีออกไปจากที่นั่นทันทีเพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกทั้งตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะมาเจอเข้ากับเสือสมิงตัวเป็นๆแถมเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันด้วย ไม่เคยรู้ว่าตาเชียนแกมีวิชาอาคมอะไรแม้แต่น้อยมันน่าจะเกิดขึ้นมาจากอาถรรพ์ของป่านั่นเองมากกว่าที่ตาเชียนแกจะมีวิชาอาคมอะไรที่สามารถเปลี่ยนคนให้กลายเป็นเสือสมิงได้นั่นมันน่าจะเกิดจากอาถรรพ์จากป่าซะมากกว่าก็เลยทำให้ทั้งปู่และทิดคำต่างกันระแวงกันไปด้วยเพราะกลัวว่าคนใดคนหนึ่งอาจจะกลายเป็นเสือสมิงเข้าอีกคนแต่พอรู้ว่าต่างก็มีของดีติดตัวและพอมีอาคมติดตัวกันอยู่บ้างเพื่อป้องกันอาถรรพ์ต่างๆได้ก็พอเบาใจกันไปได้บ้างรีบพากันเดินออกไปให้ไกลจากจุดนั้น พ้นออกมาได้ระยะหนึ่งก็ไปเจอเข้ากับทิดพรระหว่างทาง คราวนี้ทิดพรเองก็ไม่ต่างอะไรกับตาเชียนมากนัก ตาขวางวิ่งเข้าใส่ทั้งคู่ทันทีไม่ทันที่จะพูดอะไรกันแต่ก็ถูกกระสุนปืนของทิดคำ ระเบิดตูมพุ่งเข้าใส่ซะก่อนจนกระเด็นหงายออกไปก่อนที่ร่างนั้นจะลุกพรวดพลาดขึ้นมาอีกครั้งและกลายเป็นไอ้ลายพาดก่อนไปอย่างที่ปู่กับทิดคำได้คิดเอาไว้ มันพุ่งเข้าหาทั้งสองยังไม่ทันจะถึงตัวก็ถูกกระสุนปืนระเบิดตูมเข้าไปอีกครั้งกระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่หัวของมันพอดิบพอดีจนร่างของมันล้มฟุบลงไปนอนดิ้นพล่านชักกระตุกอยู่ 2-3 ครั้งถึงได้นิ่งเงียบขาดใจตายคาที่เลือดสดๆพุ่งทะลักออกมาจากรูกระสุนทั้งสองไม่อยากจะรอดูร่างของทิดพรกลับมาเป็นร่างคนตามเดิมรีบหันหลังเดินหนีออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันที ทำให้คิดได้ว่าคนที่กลายไปเป็นเสือสมิงในป่าแห่งนี้ คงจะเป็นคนที่ขวัญอ่อนหรือว่าจิตอ่อน จนถูกครอบงำด้วยอาถรรพ์ของป่าแห่งนี้นั่นเอง รีบพากันสาวเท้าตรงไปข้างหน้าให้ไวที่สุดแบบไม่รู้จุดหมาย จนไปเจอเข้ากับตะเลิงอีกคน ที่เป็นชาวบ้านที่หายตัวไปคนที่สองของหมู่บ้านท่าทางตะเลิงแกดีใจมากกว่าที่จะมาไล่กับทั้งสอง พูดคุยกันรู้เรื่องถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรตะเลิงแกไม่ได้กลายเป็นเสือสมิงไปด้วย และปืนของแกก็ยังอยู่ในมือ หากว่าเปลี่ยนไปเป็นเสือสมิง ปืนนั้นคงจะไม่มีความหมายอะไร ที่จะต้องใช้กับคนที่กลายเป็นสัตว์ร้ายไปแล้ว และตะเลิงแกก็รู้มาจากชาวบ้านลับแลที่แกเคยพบเจอมาก่อนหน้านั้น เพราะอยู่มานานกว่าใครว่าต้องมีคนที่เป็นพรหมจรรย์เท่านั้น ที่จะพาออกไปจากผืนป่าลับแลแห่งนี้ได้ โชคดีที่ต่างก็รู้ว่าทิดคำนั้นแกไม่เคยมีลูกมีเมียมาก่อน แถมยังเป็นหนุ่มพรหมจรรย์อยู่ด้วย จึงได้พากันออกจากป่าลับแลนั่นมาได้ในที่สุด ด้วยวิธีที่ตาเลิงแกแนะนำ โผล่ออกมาใกล้กับบริเวณที่มีกองก้อนหินศิลาแลงพวกนั้นในช่วงเที่ยงๆก่อนที่จะพากันรีบกลับเข้าหมู่บ้านทันที คนที่ติดค้างอยู่ในป่าลับแลนั่นทั้งหมด คาดว่าหากไม่กลายเป็นเสือสมิง ก็อาจจะถูกฆ่าตายกันไปหมดแล้ว ป่าบริเวณนั้นไม่มีชาวบ้านเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย จนต่อมาชาวบ้านก็ได้ไปนิมนต์พระสงฆ์ให้ท่านมาทำพิธีให้ จนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอีก บริเวณนั้นก็เลยกลายเป็นวัดป่าในเวลาต่อมา จนปัจจุบันรอบๆวัดก็ยังเป็นผืนป่าเดิมที่มีวัดป่าแห่งนั้นซ่อนตัวอยู่ ราวกับว่าเป็นวัดอยู่ในเมืองลับแลยังไงอย่างนั้น เพราะนอกจากคนในพื้นที่แล้ว แทบจะไม่มีใครรู้จักหรือเข้าไปมากนักนั่นเอง